สบายดีสบายดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกบ้านยินดีต้อนรับสู่ซองแพรงคำรัสซานเนลวัอนี้สำหรับป้าซีมาทำน้ำยาล้างจานมัทคีพูดพี่น้องเนาะคำหราจะทำซ่องยางอันที่หนึ่งก็คือว่าจะทำน้ำยาล้างจานพี่น้องอันซ่องก็คือว่าคำหราจะทำเป็นน้ำยาสระหัวเนาะแต่ว่าก็เป็นครั้งแรกที่คำรัาจะทำเด้อพี่น้องบุ้งบอกพี่จะอ่องมาเลย แบบได้แล้วพี่น้องเนาะไปหล่อลูนนำกันพี่น้องแต่ว่ากรอื่นหมดทีจะทำน้ำยาล้างจานหรืยว่าน้ำยาสะหัวเขาก็ต้องได้อนามัยม่มัี้ิูดก่อนเนาะเอามัคคี้ทูดไปล้างไปล้างแล้วก็มาพึ่งลมพึ่งแดดปะไวใ้ให้อ่าให้ให้แห้งนะพี่น้องให้แห้งดีเราก็จะเอามาปอกเป็นแบ,บนี้เด้วยอันนี้คำ้างก็จะทำเป็น น้ำยาสระนัวเนาะค่ะมะก็จะเอาแต่เปลือกพี่เนาะค่ะมาก็จะเอาแต่เปลือกถ้าทําเป็นน้ํายาล้างจานค่ะมาก็จะเอาหมดทางเนื้อทางทางอย่างได้เอาทางเนื้อทางในถ้าเสร็จแล้วเอาเมดเนาะอันนี้คําว่าจะเอาแต่เปลือกเนาะค่ะมาจะทําเป็นน้ํายาสระนัวเพราะว่าค่ะมาก็เป็นคนหนึ่งที่ว่าอะไร้่มน่อยให้หน่อยพ่อม่่มสอบลวง สะยังใส Bref, ่ยังกระบอดีบทเรื่องนะหรือว่าเป็นนำอ่ะอนุโลบสิน้องเรือว่าจังไรสิน้องกำลังก็ใสยั่งว่าหักซาพุ่มนะปกติกำลังพุ่มน้อยเนาะพี่น้องพมจะน้อยน้อยนะพมจะแหลบเด๋เนาะพอว่าเข้าซวงใบอายุที่ว่าเท้าแก่ขนาดเนาะพี่น้องใบทองนะแล้วก็เห็นให้ ้มกับลนพี่น้องพี่นั่งก็เหี่ยวก็แห้งไปตามตามอาอายุสั้งคานเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นกระบ้าเลยลวงโรยไปตามกาลเวลาอะนนี้เป็นกรบาเนาะกระบ้าก็จะยื้ดใบเท่าที่เห็ดได้เ่อะไรพี่น้องเอ้ยก็คือมาพึ่งทางข้องธรรมศาสตร์เนาะสิ่งที่มีนี่แหละพี่น้องเป็นกระบะพุ่มเก็บเป็นก็คำรักก็เคยเห็้ในตอนคำรักอยัางน้อยนะก็เห็นแม่เนาะเห็น แม่เปิดออกมาใส่ก็จะเอามาขยำขยำใส่กับอ่านำ้ำน้ำล้างเข้านะ่ะบางคำนั้จะเอ่ามันนำมวัวนำมวกเข้ามาเนาะเอามาเข้าแล้วเขาก็จะเอาอันน้ำมวกกัวบนท่อใส่คู่ไว้แล้วก็จะเอาน้ำมวัวขั้นมาผสมกับมักขี้อูดนี่เลยเหมมักพูด,ดนะี่เลยเนาะแล้วก็ขยำขยำสับแต่ว่าไกลย่อมรับว่าแม่คำนัานะ บงอกง่ายๆเลยพี่น้องอายุเพิ่นจนแบบแปดสิบห้าปีงอกบ่คือง้อเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นแต่ละคนก็ประมาณสี่สิบปลายซี่สิบป่าจีนก็งอกกว่านาะพี่น้องเนาะมีนับเหนี่ยวว่านอนกินอาหารในบ่านเลยว่ามีแนวอื่นกับบางง้อพี่น้องเลยทำละก็จะทำก็จะเห็ดอันนั้นก่อนพี่น้องอุ้ย กลางทุ่งให้ทุ่งหน้านี่ก็จะมีมียุงมีฮีนแต่ได้หนึ่งคือเนาะแต่ถ้าลาำกล้าตอนนี้ก็ประมาณสองโมงกว่าเนาะแต่ถ้ากล้าเห็ดตอนงคายแหล่งแห้งหายคือเนาะนี่จะมาเพราะว่าเหมือนกล้าก็อยู่กลางทุ่งนาโบแมนอยู่กลางแข็มนาเนาะอันนี้กล้าจะทำ เลอเอาหน่วยนวยเขียวเนาะถ้าหน่วยเลืงเื่คลาจะทำเป็นนำ้ำยาล้างจานัาเป็นลกลางแรกด้เบิงเรากล็ลองผิดลองถูไปลกันเนะบา,ะาั้นจมานะไ้พองเลย้ยาล้านำ้ำยาสะมออด้วคาจะผอมแาจะเป็นน้ำยาล้างจาน 是吧？那好了。 อันนี้คำลักก็จะทำเป็นแจมพูเด้อพี่น้องก็ได้ไล่อันนี้ก็จะเป็นหน่วยมะกรูดที่ว่าเอาเปลือกออกแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นเปลือกมะกรูดวันนี้คำลักก็จะมาทำเป็นอ่าส่วนทีเลือส่วนที่เลือนี้คำลักก็จะมาทำเป็นน้ำยาล้างจานพี่น้องมาเบิ้งนํากันวันนี้ก็จะมาทำมาซอยเป็นทำเป็นน้ำยาล้างจานพี่น้องก็จะสรอยแบกนี i'm ภายลางที่ซอยไรก็ไดประมาณนี่เลยพี่น้องซองทาดาง่ๆเนาะอันนี้คำลาก็สิไิตต้มได้พี่น้องเอ้ยภายล่างที่คำลาซอยสําเร็จเนาะคำลาก็จะมาทำคำลาก็จะใส่กระติกแบบนี้พี่น,น้องนะเพื่อว่าจะไดเอาน้ำหอนคำลาก็เกี่ยมน้ำหอนเรียบร้อยแล้วพี่น้องอันนี้คำลาจะทำเป็นแซมพูด้วยพี่น,น,น้องันาดคำลาสั่งไดประมาณ1กิโลพี่น้อง ขนาดโร่หนึ่งกับขีดหนึ่งนี่เลยเนาะพี่น้องเนาะวันนี้คำรักก็สีเอาน้ำหอนทอกซะเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าหมักไว้ประมาณหกห้าเปรชั่วโมงเนาะแล้วก็ร่างจากนั้นก็จึงเอามาปั่นพี่น้องมาให้วันนี้คำรักสีเอาน้ำหอนทอกใส่คำลาบะมีผู้ะบะหมีกองเลยคำลาก็เลยว่าเอาทอกเลยวนะ่าน้ำหอนนี่ก็เป็นน้ำหอนหอนที่คำลาเกลี่ยมให้หบ้างพี่น้องทอกสารนำมันก็ซียยักออกแบบนี้ขึ้นมาหนึ่งแล้วเนาะแล้ววันนี้คำลาก็เสียเอาผ้าผ้าปกเนาะพี่น้องเนาะปกเพื่อว่่าาให้อ ทิ้งไวประมาณหกห้าแปซโมงพี่น้องเอ้ยวันนี้คำลาจะเกา่กก้าปกปะไว้พี่น้องเอ้ยนี่ก็จะเป็นน้ำที่คำลาจะทำเป็นนำ้ำยาล้างจานด้ยวยพี่น้องคำล่าเอาน้ำใส่หม้อนะพี่น้องเนาะประมาณครึ่งลิตรนี่แหละพี่น้องเอ้ยด้วไล่แล้วคำลาก็เสียเอามะกกูดลงเลยมะกกูดที่คำล่าซอยไวเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ก็คือมะกกูดที่คำลาหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วคำลาก็เสียเอาลงต้มเลย้อพี่น้องเอ้ย ปั่นคิดไรใส่เลยพี่น้องพอดีได้เต็มหมอ้อเป๊ะเ,เลยพี่น้องเอ้ยซ่วงถาดเนาะกระประมาณแปดโลนี่เลยพี่น้องเอ้ยคำลาทำเนี่ยนะแล้วพี่น้อมาดั่งไฟใส่เคี่ยวเพื่อให้ฟดนะพี่น้องเื้อที่จะหม,มอ้อคำลาน้อยพูดพี่น้องเอ้ยเริ่มฟดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยคำลาจะบปรไซน้ำไล่เนาะพี่น้องเนาะจะปะให้นำมะกรูดนี้อ่านะปอกมาเองแล้วก็คนได้หน,หนึงพี่น้องเอ้ย น้ำเดี๋ยวนี้น้ำกำลังอ่ากำลังชิดท่วมเนื้อเหมือนเราพี่น้องเลยต้มได้ประมาณสาวนาทีละไายร่างที่คำลาปะไว้ประมาณหกห้าเจ็ดชั่วโมงแล้วก็น้ำก็ซีมาซี่ก็จะออกมาประมาณนี้ได้พี่น้องเลยห้อมห้อมพี่น้องเลยไม่นี้คำลาก็เชอเอาไปปันนะ่นแลพี่น้องเนาไปปัน่นบุกงบา่าซีปั่นได้สำเร็จพี่น้องเพราะว่าเครื่องปั่นคำละก็ เก่าเก่าแล้วนะแต่กระโบโหเนาะเห็ดไดสำเร็จกระเห็ดเนาะพี่น้องไปวันนี่้องว่าสิบปันเด้อพี่น้องายร่างปันออกมากระสิประมาณนี่เลยพี่น้องแต่ว่าเครื่องนี้มันมันเก่าซะเหลือกเกินพี่น้องเลยก็เลยว่าโอ้คือสี่ระดมุนโบบกขะคือเพิ่นเห็ดนะเนาะแต่กำลังกระสิปันเอาได้สำเร็จก็เอาสำนันเลยพี่น้องอันนี้จะเป็นการการปันแล้วเด้อพี่น้องเลยปันออกมาแล้วกระสีหน้าตาป,ประมาณนี่เลยพี่น้องเพราะว่าเครื่องปันมันนะ มันบกเข้าแล้วนะเนาะมันบกคมเหมือนปั่นบได้กำลาก็เอออซัมนี้ก็เอาซะดีกว่าจะบได้ยยงเนาะก็เลยว่าเอาซัมนี้ก่อนพี่น้องพี่น้องกำลาปั่นไผ่ปั่นมาเครื่องปั่นคำลากก็เพคกำลาเลยเอามาใส่ท่งแซ่แบบนี้เด้พี่น้องมาคั้นเอาเตะอันนี้นีมันเอาอู้พี่น้องเอ้ยมือคำลากเล้ยแหวมืดเนาะเพราะว่ามันส้มเลยพี่น้องมันกัดนะกำลาก็ได้ประมาณช่องควดนี่เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอาไล่บได้เพราะว่า มันบ่ออกนะพี่น้องคันท้าวาสีเอาน้ำใสก่กะจังใดเนาะก็เลยบอย่อใส่อะไรประมาณสร้งขัวนี่เลยพี่น้องได้รซันีพี่น้องแต่ว่าคุ้นคักเลยคำลาวาสีอ่าถ้าว่าเอาน้ำปอนอีกตืมกระไดนะแต่ว่าคำลาบูปนคำลาสิเก็บไปบาสีใสเราจริงอามาผสมสไลัยพี่น้องอันนี้นี่ถ้าว่ามีเครื่องปั่นก็สมารถเอามาปั่นได้อีกตืมเลยพี่น้องเอยแต่ว่านะ คำล้ามาคั้นเอาแล้วมันมัน,ม,นมันเจ็บมืออะพี่น้องมันกัดมือนินะพี่น้องเยเล็บมือจนอันเงื่อมดเลยได่พี่น้องโอ้คำลาา้าว่าโอ้ก่อนเสียถ้าพ่มีเครื่องทุนแรงนี่อย่าคุดเห็ดเด้อพี่น้องเ้ยถ้าบ่มีเครื่องปันน่นอะคมากกได้ซัมเน้เลยพี่น้อง <laughs> ครั้งแรกที่ทำเนาะพี่นอนะ้องเนาะแต่ว่าจากการทำนะครั้งนี้คำล้าคิดว่าถ้า ถ้าจะทําภายในครอบครัวใส่ไปในครอบครัวนะพี่น้องต้องหิดไล่เอาประมาณอ่าสามโลนี่ตัอแห้งแล้วพี่น้องถ้้มันหรือว่าก็สี่โลเนาะเอาประมาณสี่โลมาต้มมามาปัน่นเราให้มันได้ผสมกับสไลตตุกหนึ่งนะพี่น้องตุกหนึ่งกับซีเมนตุกอ่าเครื่องรีดเนาะพี่น้องเนาะเอาผสมใส่นะให้มันได้ประมาณนั้นเพราะว่า ถ้าเมื่อวานนี้เออบ่แม่เมื่อวานนี้คำราเห็ดนะร่ายโพดเนาะก็คือประมาณแปดโลคนน่ะพี่น้องแปดโลคือว่าคิดว,ว่าเครื่องปันป่นสิโอเคพอเห็ดออกมาเราก็ได้ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณนะคะจ้าก,กันเห็ดอ่าจ้าก,กันทำน้ำยาล้างจานของคำรนะ่าในครัง้งครั้งแรกนี่ก็เห็ดให้คำร่ารู้ว่าอืม้มถ้าว่าทำใจภายในครอบครัวนี่ก็บ่ต้องทำเยอะทำประมาณสามโลหรือห้าโลนี่โอเคแล้วพี่น้อง เพราะว่าถ้าทาเยอะแล้วเขาก็เครื่องเขาเครื่องเขาโบโบ,โบโอเคนะเนาะมันก็จะเห็นให้เหายุ่งยากแ,แต่ละขั้นตอนพี่นอ้องคิดว่าทําทําน้อยนึงพอใส่ครอบครัวถ้าหมดเราก็ทําใหม่ประมาณนี้แหละพี่นอ้องขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านทุกบานที่ให้เกียรติติดตามหับสมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ํำลา้วยเด้ออันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างจานที่ํำลายัางบบทันได้สม้มอัลายเธอพี่น้องแต่ว่าํำลา สีใสแลาคำนล้นถึงจะมาระสมแล้วพี่น้องเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณมางๆค่ะ Thank you บายบายขอบใจหลายหลเด้อบายบายจ้า